ดูเกณฑ์กันนะครับผม อันนี้ก็บอกละเอียดหน่อยนะเพราะว่าแอดมินต้นไม้เนี่ยเคยทำ YouTube มาก่อน แล้วก็จะถนัดเกี่ยวกับเรื่องของการทำ SEO YouTube โดยตรงเลยนะผมก็อยากมาแบ่งปันให้กับน้องๆเนาะแล้วก็สำหรับมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำช่องเนาะไม่ต้องท้อนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะผมเกณฑ์เนี่ยแอดมินต้นไม้จะแบ่งเป็น2เกณฑ์นะผมซึ่งเป็นเกณฑ์ของคลิปธรรมดากับคลิป short สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับแอดมินต้นไม้นะครับผมในคอร์สนะผมเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างช่อง YouTube นะผมในปี 2024 นะครับผมในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับผมแอดมินต้นไม้ได้ แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการอัปโหลดวิดีโอนะผมอัปโหลดยังไงใส่ description อะไรยังไงเรียบร้อยแล้วนะผมอย่างละเอียดพี่ๆก็ไปตามดูนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามเนาะสำหรับ EP ที่ 5 เนี่ย แอดมินต้นไม้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้จาก YouTube นะผมว่าคนที่เขา สร้างรายได้ได้เยอะๆเนี่ยเขาทำยังไงเขามีวิธีการยังไงตอนนี้เราเอาวิธีการไปก่อนนะผมเราค่อยตั้งเป้าหมายว่าจะต้องการรายได้เท่าไหร่นะผมตอนนี้เอาณจุดนี้ก่อนนะผมวิธีการสร้างรายได้ก็ง่ายๆเลยนะครับผมมันจะอยู่ในเมนูที่ชื่อว่านะผม YouTube Studio ที่เราเรียนไปนะผมใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวแอดมินต้นไม้จะ เกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมช่อง ของแอดมินต้นไม้เนี่ยช่องดุลบุรินเนี่ยนะครับผม สามารถสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวแอดมินต้นไม้จะเริ่มตั้งแต่1เลยนะผมเดี๋ยวแอดมินต้นไม้จะสลับไปที่ช่องที่แอดมินต้นไม้ทำใหม่นะผมของหลวงพ่อเนาะก็จะสลับไป ช่องนี้นะผมช่องเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะเนาะตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม24 คนแล้วนะครับผมจาก ตอนแรกเนี่ย2คน3คน8คนอะไรพวกนี้ตอนนี้ก็อัพมาเรื่อยๆนะเพราะว่าแอดมินต้นไม้เนี่ย ทำการอัพคลิปนะครับผมมันก็เลยแบบว่ามี ผู้ติดตามเยอะขึ้นนะผมช่วงแรกเราต้องอดทนกันก่อนนะผม อดทนกันก่อนในการอัพคลิปตอนนี้แอดมินต้นไม้ก็อัพไปประมาณ46คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อัพวันละนิดเนาะเป็นการตอบคำถามสั้นๆอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนาะหรือว่าอาจจะแบบว่าชอบฟังแบบชิลๆแบบ เรื่อยๆนะผมก็สามารถมากดติดตามเนาะแอดมินต้นไม้ก็ฝากช่องของหลวงพ่อด้วยนะผมอันนี้ก็ทำให้หลวงพ่อเนาะจากการไปกรรมฐาน2ครั้งแล้วแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะไปอีกนะครับผมอันนี้คือช่องใหม่นะผมที่แอดมินต้นไม้จะเริ่มทำไปกับเพื่อนๆเนาะเริ่มรับ1จนถึงเราสามารถที่จะสร้างรายได้ ให้กับช่องได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่เดี๋ยวเราเข้ามาดู เรื่องของ ก็จะสร้างรายได้ยังไงนะผมให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปตรง โลโก้ของเรานะผมช่องของเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าไปตรงที่YouTube Studio นะผมเดี๋ยวพี่จะดูว่านะครับผมแอดมินต้นไม้เนี่ยจะยังไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับช่องได้นะครับผมอันนี้ก็จะมียอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราก็มาตรงที่ ด้านข้างนะผมเมนูด้านข้างเข้าไปตรงนี้นะครับผมการสร้างรายได้นะครับผม ซึ่งนะผมในการสร้างรายได้เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ให้กับเรานะผมสำหรับช่องใหม่เนี่ยตอนเนี้ยมันใส่กุญแจนะผมล็อกเราอยู่เห็นไหมครับไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะผมว่า แต่ก่อนเนี่ยที่แอดมินต้นไม้มาทำช่องใหม่ๆเนี่ย น่าจะประมาณ 7-8 ปีก่อนแล้วเนาะก็จะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครสมาชิกมันเพิ่งเริ่มเข้ามาตอนประมาณ3 ปีที่ผ่านมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องสมาชิกเราสามารถโดเนทให้กับสมาชิกอะไรได้อะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ ในการแบบว่าเราไลฟ์ช่องอะไรประมาณนี้ก็สามารถส่งสติกเกอร์แล้วก็ ผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราก็สามารถเอาสติกเกอร์เนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงอะไรได้ประมาณนี้เนาะมาเรามาดูเกณฑ์กันนะครับผมอันนี้ก็บอกละเอียดหน่อยนะเพราะว่าแอดมินต้นไม้เนี่ยเคยทำ YouTube มาก่อนแล้วก็จะถนัดเกี่ยวกับเรื่องของการทำ SEO YouTube โดยตรงเลยนะผมก็อยากมาแบ่งปันให้กับน้องๆเนาะแล้วก็สำหรับมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำช่องเนาะไม่ต้องท้อนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะผมเกณฑ์เนี่ยแอดมินต้นไม้จะแบ่งเป็น2เกณฑ์นะผมซึ่งเป็นเกณฑ์ของคลิปธรรมดากับคลิป short นะครับผมมันจะมีให้เลือกเรา2แบบนะผมแบบแรกก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผม ผู้ติดตามนะครับผมไอพีดูตรงนี้ผมผู้ติดตามของแอดมินต้นไม้ตอนนี้มี24คนแล้วผม เราต้องนะผมทางเป้าหมายให้ถึง500คนนะผมมันถึงจะเต็มก็ถึงจะปลดล็อกตรงนี้เนาะการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยแอดมินต้นไม้อัปโหลดทุกอาทิตย์อยู่แล้วอาทิตย์ละ เสาร์อาทิตย์เนาะวันละ2คลิปก็คือ รวมเป็น4คลิปก็ตรงเนี้ยผ่านฉลุยอยู่แล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้มี46ทำคลิปทำช่องนี้ประมาณเดือน นิดๆเนาะเดือนเศษๆเนี่ยแล้วก็ อัพคลิปประมาณ46คลิปแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เราก็อัพเรื่อยๆนั่นแหละเราไม่ต้องท้อแบบว่า คือตอนแรกที่อัพแอดมินต้นไม้ อัพคลิปเนี่ยไม่มีคนวิวสักคนเลยแบบว่าเป็น10คลิปที่อัพขึ้นไปไม่มียอดวิวเลยไม่มีคนดูอย่างเงี้ยพี่โอ้โหแบบว่าถามว่าท้อไหมมันก็ ท้อไม่ได้เนาะแบบว่าเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆแล้วก็อัพคลิปไปเรื่อยวันหนึ่งเนี่ยนะผมถ้า SEO หรือว่าชื่อช่องเราเนี่ยมันติด เริ่มติดตลาดเริ่มติดแบบ keyword ในการค้นหาเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคนมันจะมาเรื่อยๆนะผมจากประสบการณ์ในการทำช่องวิดีโอเนี่ยคือถ้าผู้ติดตามเราถึง 1,000 เมื่อไหร่เนี่ยนะผม ช่องเรามันจะเริ่มก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้จากประสบการณ์เนาะแล้วก็ เป้าหมายต่อไปก็คือนะผมระยะเวลาในการรับชมก็คือตอนนี้รับชมในช่องของ ของพ่อตรงนี้เนาะที่แอดมินต้นไม้ทำให้เนี่ยก็คือ15ชั่วโมงแล้วเพราะว่า ช่องนี้มันเป็นคลิปสั้นๆเนาะแบบ5นาที10นาทีบางทีก็2นาทีอะไรประมาณนี้มันจะเป็นแบบสั้นๆเนาะอะไรประมาณนี้ให้เราสะสมเนี่ยภายใน1ปีเนี่ย365วันเนี่ยให้สะสมให้ได้นะผมประมาณ 3,000 ชั่วโมงนะครับผมมันก็จะปลดล็อกตัวนี้ได้เนาะแล้ว ก็มี Short ก็คือเป็นวิดีโอคลิปเป็นวิดีโอคลิปแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆเนาะพี่น่าจะรู้จักเนาะแบบว่าเหมือน TikTok เหมือนคลิป Reel อะไรประมาณนี้นะครับผมสั้นๆไม่เกิน1นาทีเนี่ยให้ยอดตรงนี้นะครับผม90วันเนี่ยต้องมียอดวิวประมาณ3ล้านนะครับผมอันนี้ก็น่าจะทำไม่ยากหรอกเพราะว่าคือยอดวิวของ Short เนี่ยมันจะมาเยอะมากขนาดแบบว่าลูกศิษย์ของแอดมินทำเนี่ยคือทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะเป็นฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยแบบว่ายอดวิวแต่ละคลิปเนี่ยก็ 20,000 30,000 บางทีเป็นแสนต่อคลิปอ่ะตรงนี้น่าจะทำไม่ยากเนาะแต่ว่าเขาตั้งเป้าหมายประมาณ3ล้านอันนี้คือทางเลือกแรกนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับของการทำคลิปธรรมดาเนาะแล้วก็มันก็จะมีอีกอันหนึ่งนะผม อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เกี่ยวกับให้ตัวเลือกให้กับพี่ก็คืออันนี้จะง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าการสิทธิ์ผู้ติดตามเนี่ยของเราต้อง 1,000 นะครับผม 1,000 แล้วก็การรับชมก็คือ 4,000 เมื่อกี้ 3,000 ใช่ไหมก็จะเพิ่มไปอีก 1,000 แต่ว่าเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการอัพ คลิป Short นะครับผมคลิป Short ก็คือคลิปสั้นๆไม่เกิน1นาทีเนี่ย10ล้านนะครับผมถ้าอันไหนมันถึงก่อนนะครับผมถ้าทางเลือกแรกมันถึงก่อนก็จะปลดล็อกรายได้ให้กับเราเลยนะครับผมถ้าช่องทางที่2ถึงก่อนก็ปลดล็อกรายได้ให้กับเราแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับช่อง YouTube ได้นะผมเดี๋ยวแอดมินต้นไม้จะให้ดู อีกช่องหนึ่งของแอดมินต้นไม้เนาะอันนี้เรารู้เกณฑ์แล้วว่าจะต้องตั้งเป้าหมายอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มันปลดล็อกมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวสวปกลับมาช่อง ของแอดมินต้นไม้เนาะช่องหลักเลยนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมให้มันยอดทะลุตอนนี้แอดมินต้นไม้ ตั้งประมาณ 50,000 sub นะผมภายในปีนี้เนาะตอนนี้ก็ 32,000 แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe แล้วก็เห็นว่าคลิปที่แอดมินต้นไม้ทำเนี่ยเป็นประโยชน์เนาะก็ รบกวนติดตามแล้วก็รบกวนแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการเริ่มต้นเลยเนาะเพราะว่า episode ต่างๆเนี่ย10อย่างเนี่ยก็คือแอดมินต้นไม้ให้เริ่มแบบคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube ใหม่ๆเลยนะครับผมดูไล่ตั้งแต่คลิป1ถึงคลิปที่10เลยนะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะสร้างช่องขึ้นมาแบบมืออาชีพได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นช่องที่แอดมินต้นไม้ทำรายได้ เรียบร้อยแล้วเนาะสามารถที่จะปลดล็อกอันนี้ก็เป็น partner กับ YouTube แล้วนะผมหลังจากเราเป็น partner เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เรานะครับผม เราสามารถทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับผมก่อนที่เราจะทำเนี่ยมันจะมีในส่วนของการตั้งค่าในการรับเงินเนาะมันเขาจะจ่ายเกณฑ์ของเขาเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ นะครับผมเกณฑ์เป็นเงินดอลลาร์ก็คือ เราต้องทำ รายได้เนี่ยให้ครบ100ดอลลาร์หรือนะครับผมแล้วเขาก็จะ โอนเงินให้กับเราที่เราผูกไว้นะผมซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวแอดมินต้นไม้จะทำเป็นคลิปแยกเลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อ Google เขาเรียกว่า Google AdSense เนาะ AdSense from YouTube ตรงนี้นะผมเดี๋ยวจะแยกคลิปให้อีกทีเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดนะครับผม พอเราปลดล็อกแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับผมตรงนี้ก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้หลายอย่างเลยนะครับการบริจาคนะผมเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์นะผมโฆษณา feed อะไรพวกนี้โฆษณาวิดีโออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเอาโฆษณาเนี่ยการที่จะสร้างรายได้ก็คือเวลาเราทำช่องเสร็จปุ๊บใช่ไหมจะมีโฆษณามาลงช่องเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่ที่ ลูกค้าหรือคนชมเนี่ยมา คลิกโฆษณาเขาหรือชมคลิปให้จบเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเก็บสะสมรายได้ได้นะผมตอนนี้เดี๋ยวจะมีคลิปสุดท้ายเนาะเป็นคลิปพิเศษเลยนะครับผม EP 10เนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ว่าเราจะทำยังไงนะผมอะไรบ้างที่มี ส่วนสำคัญหรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับที่จะเราจะมีรายได้เข้ามาเยอะหรือน้อยอะไรยังไงพวกนี้นะครับผมเนี่ยมันก็เปิดสิทธิ์ให้กับเรานะครับผมเนี่ย เปิดสิทธิ์นู่นนี่นั่นอันนี้แอดมินต้นไม้ยังไม่ได้เปิดเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสมาชิกเนาะเนี่ยมันก็จะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาไล่ดูเนาะโฆษณาหน้าดูวิดีโอเป็นยังไงนะครับผมก็เวลาเราเปิดมาเสร็จปุ๊บมันจะมีแบบว่าโฆษณาแทรกเนาะถ้า พี่ๆไม่ได้สมัครเป็น YouTube Premium อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะขึ้นมาอะไรประมาณนี้เราก็ต้องกด next อะไรอย่างเงี้ยโฆษณาในฟีดช็อตนะครับผมอันนี้ก็มาใหม่เนาะแต่ว่าเกณฑ์เนี่ยแอดมินต้นไม้ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงเนาะ แล้วก็เรื่องของการเป็นสมาชิกการเป็นสมาชิกก็คือ เราอาจจะ เดือนละ80 บาทนะผมเนี่ยเราสามารถทำได้นะผมเดือนละ80 บาทเดือนละ100เดือนอะไรก็ว่าไปเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นการเป็นแบบ VIP ในช่องเราอะไรประมาณนี้แต่ว่าแอดมินต้นไม้แบบว่าให้พี่ๆดูฟรีไปเลยนะผมไม่ต้องแบบเป็นสมาชิกหรืออะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ส่วนซูเปอร์ตรงนี้นะครับผมซูเปอร์ก็จะเป็นแบบว่า Super Thanks เนี่ยนะครับผมอันเนี้ย Super Thanks เวลาพี่ๆเห็นช่องของ ที่เขาดังๆเนาะเขาจะมีการแบบว่าอุ้ยแบบว่าคลิปเนี้ยถูกใจมากเลยอะไรประมาณนี้เขาก็จะ donate ไปแบบ40 บาท100 บาท900 บาทอะไรประมาณนี้นี่นะครับมันสามารถที่จะทำได้เนาะแล้วก็บริจาคในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมการช้อปปิ้งนะครับผมอันนี้ ก็มีเหมือนกันนะผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาค donate ต่างๆนะผม ช่วยสังคมอะไรก็ว่าไปนะผมอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในการสร้างรายได้เนาะก็ยังไงก็ลอง เอาไปดูกันนะผมแล้วก็ทำให้มันถึงเป้าหมายเร็วๆเนาะเราก็จะได้แบบว่ามีรายได้เข้ามานะผมเหมือนช่องของที่แอดมินทำให้หลวงพ่อตรงนี้นะผมเราก็จะก้าวไปด้วยกันนะผมจากเล็กๆนะผมจากจุดเล็กๆแอดมินต้นไม้ขอบคุณมากเลยนะสำหรับ100 user ที่เข้ามาคลิก ช่องของ แอดมินต้นไม้เนี่ยที่ทำให้หลวงพ่อเนี่ยก็คือเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราภูมิใจเขามากเลยที่เขาแบบมากด ติดตามให้กับเรา100คนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ส่วน EP ที่6เนี่ยก็จะต่อเนื่องเลยนะผมแอดมินต้นไม้ก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้จาก Shorts นะครับผมที่เราแยกคลิปออกมาเพราะว่าแอดมินต้นไม้จะสอนตั้งแต่การสร้างคลิปเนาะเรามีคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยมาตัดต่ออะไรยังไงนะครับผมแล้วก็การอัพคลิปเป็นยังไงแล้วก็เกณฑ์ในการอัพคลิปเนี่ยเราต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเจอกัน episode ที่6นะครับผมกับแอดมินต้นไม้เนาะในการคอร์สเกี่ยวกับการสร้าง ช่อง YouTube ในปี 2024 กันนะครับผมโอเคสวัสดี